เฮ้ย ถึง สักทีเมืองเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย
งอ
อ้าวเงา
เออแต่แต่มันมืดแล้วนะ ขอปักไฟสักทีแบบเอ๊ะ เกลียนแป๊บ
แล้วจะพาไปไหนเหรออายุ
ก็เดี๋ยวจะไปวอลมาร์ท
อ๋อ
อ่ะตามมาตามมา ที่นี่ตอนนี้มันแบบว่ามืดแล้วอ่ะ ที่เมืองเนี้ยตอนมืดมืดจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่คงต้องเดินเอาละนะ โอ้
เออ
ย เอาให้ผิดทาง ต้องเลี้ยวทางนี้ก่อน ถ้าไปผิดทางแล้วรู้สึกเฟลเลยนะนี่ เอา
ก็ยังเหลือ
รถรถ เกาะรถแป๊บ เอวแมวโอ๊ย
แล้วพามาทำไมเหรอคะ
ก็มาซื้อของที่บ้านเริ่มเอออาหารหมดสต็อกแล้ว นี่ไง วอลมาร์ท
น่าน่ากิน
อาจจะไปไปไหนแล้วนี่เธอ
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ย เอ้ย เอ้ยรู้สึกแหลกเอ้ย เอ้ย กระดึบ อ๋อโอเค มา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 เข้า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 เดี๋ยวต้องไปทาง ติด รู้สึกติด นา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  นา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 
โอ้ยรู้สึกอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี้ยเหมือน เหมือนบ้านนี้มันจะมี
บ้านเหรอ
ไม่ใช่บ้านนี่มันคือ
วอลมาร์ทจะ
อายุทำอะไรเนี่ย
โอ้หนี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 
แล้วซื้ออาหารไหมยัง
ลืม ซื้อแล้วจ้ะ
เออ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 
เดี๋ยวขอซื้อเอา
เอ้ย
เฮ้ย เป็นไงภูมิเฝ้าบ้าน
เอ้าอายุทำไมไปอยู่ด้านนอกเนี่ย
ตะกี้แบบว่าเออมันนะ
ไป
เกิด
ไม่
นอน
อาการ
ชอบเลยเฝ้าบ้านอยู่คนเดียวน่าเบื่อผมอยากจะไปด้วยจังเลย
อ้าวก็ถ้าภูมิไปก็ไม่มีใครดูแลบ้านสิ เนอะ
ก็ปิดไฟบ้าน
อีนี่นี่เดี๋ยวตบเลย
นอนกันเถอะ ง่วงแล้ว
โอ๊ย ขอให้นอน
กินน้ำก่อนนอน ชัดพันนี่ไม่เอาดีกว่า
อายุ แอะ
มา
นอนก็ได้อะ
ดูข่าวก่อน
โอ้โหดูมัน
โอ้ยอย่าดูเหอะเดี๋ยวตบเลยจะนอนีเว้ย
จากสารคด
ไปพวกเราลง โอเคดีมากนอนนอน
นอนนอนนอน
ไอ้ยุงกัด โอ้ยุงไม่กัดแล้วยุงไม่กัด
โอ้ ยพอที อ้าววันนี้ทำไม
ใครตบกู
วันนี้ทำไมพลอยตื่นเร็วกว่าปกติแฮะ
มันต้องเรียกพี่พลอยสิ
เออใช่ ลืมไปเลย
เออรู้สึกพันจะเปลี่ยนไป วันนี้ตื่นเร็ว อยากจะออกไปข้างนอก
นู่นี่มันอ๋อ
เห็นในทีวีช่องสามบอกว่าอากาศวันนี้อากาศแจ่มใส
แจ่มใสมากมั้ง
ทุกวันไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอกบางวันก็ฝนตกนะ
อืม
จิ๊บจิ๊บเอาเหี้ยฮะ
กินน้ำทะเล
โอ้ตรงนี้มีเหล็กด้วยแหละ
อายุและอาหารที่
ตีคืน
และอาหารที่เราไปซื้อมาจากเมือง
อะไรเหรอ
อ๋ออยู่ในกล่องจ้ะเก็บไว้แล้ว
ก็ อ่า
ผมก็กินอาหารพวกนี้ทั้งวัน
เราขาดแคลนนะ
ก็เอองั้นตกปลากันไหมล่ะ
อ่าดี
แต่เราไม่มี
เบ็ดตกปลาใช่ไหม
งั้นตอนกลางคืนก็ต้อง
ใช่
ฆ่าแมงมุมวันนี้เรามาตามล่าฆ่าแมงมุมกันดีกว่า
จ้า
งั้นเราก็ต้องคาบดาบสิ เป็นชั้นด้วย แต่ผมว่านะ เอ้าที่ห้องเราหายไปไหนล่ะ
อยู่นี่แล้วเจ้าช้าเกินไปนะภูมิเจ้าเด็กเกินไปเอ้ยพันสิจะเป็นภูมิได้ไง
ไม่ ผมต้องใช้ดาบไม้หรอไม่ยอม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ยอม ไปขุดหินแม่งเลย
ฮ่าฮ่า
มีไดมอนด์อยู่นะ
ไหน เออใช่ มีไดมอนด์อยู่ตรงนี้
ใน ในกล่องจ้ะ
เปิดกันจังเลยประตูเนี่ย
อัจฉา
เบกกิ้งธนูกากากเดี๋ยวภูมิมีเลเวลป่ะเนี่ย
มีละพีชไหม
ไม่มี
นั่นไงมันก็ทำไม่ได้สิ
อ่าฮะ
โอ้เสียงเกไป
จ้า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 
มีเลเวล
อยากใช้ pickaxe จามหน้าจริงๆ <laughs> มันน่าจะสนุกนะ
เฮ้ย diamond หายไปไหนหมดเอา diamond มาหน่อย
โอ้โหนี่มันไปคราฟชุดเกาะกาก
จ้าจ้า
กากใส่ชุดเกาะ
ใครจะเอาบ้าง
diamond ให้หน่อย
ใครจะเอารองเท้าชุดเกาะไดมอนด์บ้าง
ไม่มีทางไม่เอาสักอย่าง
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมผม
เอา diamond มา
ไดมอนด์เหรอ เหลือน้อยนะ อ่ะ เอาไป
ดูมันใช้ฟุ่มเฟือยจริงๆเลย
ให้ diamond
อุตส่าห์ไปขุด
หรอ
เดี๋ยวจะตีให้ตายเลย
จริงเหรอ ผมว่านะ
กว่าจะได้ไดมอนด์มาต้องแลกเปลี่ยนสินค้า
อ่า
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวผมหาให้
ไม่ มาก่อน
ที่นี่มันไม่ค่อยมีถ้ำไม่ใช่เหรอ ก็แค่มีถ้ำเล็กๆอันเนี้ย
เมื่อไหร่จะอยากจะเจอแมงมุมจะตายอยู่แล้ว
จ้ะ <laughs> จ้ะก่อนจะมืดควรทำอย่างนี้จ้ะ
ฮ่า
อื มฉันว่านะ เรามาขุดเหล็กกันเถอะ
เออ เอาที่สบายใจจ้ะ
อืมหิวกิน
เงียบเงียบ
เอาปิดประตูอัดหน้า
หาอะไรกินก่อน
อื
เอาเอาจิ๊บจิ๊บ
ม
ทำไมกันเนี่ยสองคนเนี้ย
อืมแกมันกำลังสวีทอยู่
คนที่ไหนเราตัวนี่หว่า
แกะปั๊มปั๊ม
ตบทีละนิดนึง
แกะปั๊มปั๊ม อย่าไปเออใส่ใจ
ใส่ใจอยู่แล้วล่ะ
โอ้ผมไม่มีเวล ผมมีแค่ดาบไดมอนด์ธรรมดา ธรรมดา
ใช่
ใช่เจ้ามันกาก
ทุกวันต้องมาเปลี่ยนดอกไม้
เออจะ
ให้กับภูมิ เอาดอกไม้นี่แหละ
แหมอันนี้ก็เลวแท้ ไม่ไงไก่น่ารัก ไก
ไก่งั้นเหรอ
่ ไก่
อยาก ผมอยากจะฆ่าจัง
มาหาค่ะ มาหาข้าเถอะ
โอ้ ได้เหล็กมาสองอันแฮะ
ชอบไก่อ่ะ
ไก่จ้าเห็นไหม
ยุ่งกับไก่ก
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียง
ู
นี่น้อง
ใคร
เอ๊ะ
ไก่ดูสิ
พลอยเราเกลียดพลอย
ฮะ อ้าวอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรใครก็ได้
เพราะมันเป็นไก่ธรรมชาติ
ไอ้อย่าเทไข่สิ
ถีบไก่ ถีบไก่เกิดจากการเด็กถีบไก่
โอ้ผมจะตีไก่แล้วนะ
อยากไปเที่ยวจังเลย แต่ว่าเราก็ต้องมาดูบ้านอีกโอ้ยซ่อมสวิตช์ไฟแป๊บ
นี่มันอัชชา ออกไปออกไป ไก่ต้องเป็นของผม
โอเค
น่ารัก
อาบน้ำ
ไปออกไป
อ่ะจิ๊บ
ออกไปออกไป
จิ๊บ
ไก่น้อยอยู่นี่
อะไรเนี่ยพัน
นี่ไก่น้อยออกไปออกไป
อ่ะจิ๊บจิ๊บ เอ้
นี่ให้ใครให้อาหารก่อนกันให้แล้วค่ะ
ยสบายแพ้
อ่าเจ้าไก่ก็ตามข้ามาซะนะ
ไม่เป็นไร
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ไอ้
อยากจะไปเที่ยวไหมรอพออยู่ไหนเนี่ยเพราะนะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไก่เข้ามาในบ้านแล้ว ผมเอา ผมเอามาให้แหัละ
น่าร ก
ไม่นะ ผมอุตส่าห์เอามาแล้วนะ
ใครที่อยากจะเลี้ยงไก่ก็ต้องให้อาหารทุกวัน
ไก่
นี่อาคิวมิ
เหรอ ไก่
นี่อายุ
งั้นเหรอ
เอ้ย อันนี้โรคจิตหรือเปล่า หรือว่าเล่นยัน
ตามฉันมาสิ
หรือว่าเล่นยันยันเด็กครับมากเกินไปอ่ะเอ้ยอายุอายุ
ไก่
เล่นไมครับมากเกินไปเลย่
ไก ไก่น่ารักจังเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาอยู่ในสวนสวรรค์กันไหม
เฮ้ย รู้สึกว่า รู้สึกว่า
ไก่
อายุจะเป็นคิดว่าไก่เป็นรุ่นพี่ละมั้ง
เดี๋ยวก็ตบเลย
ขอสักที นะ
สักทีก็ตายสิครับ
โอ้โหไก่
อย่าหนีสิ
น้องไก่ อายุเขาเป็นบ้าแล้วนะ
งั้นถ้ารู้แล้วก็
เอิ่ม
ให้ตี ไม่เป็นไรไก่น้อย ฉันจะจัดการแกเอง
เออ น้องไก่มีแต่น่อง
ไม่นะแต่ผมก็มีเนื้อไก่นะ
มีแต่น่อง เผาแม่ง
แต่ละคน อันนี้
โค
หน่วยฆ่าหน่วยเก็บหน่วยเผา แต่ละคน
โค
ของผมไม่มีอะไร
ใช้นี่ได้ไหมอ่ะ ไหนดู
อ้าวเหรอหน่วย
ใช้ได้ โอเค
ง่วงจุงเบย
นี่ได้เวลากิน
บุ๊กเชลงั้นเหรอ
ใครอยากจะกิน เค เอฟ ซี บ้าง
มีอยู่ชิ้นเดียวเลยนะ ตบดินเลย แต่ละคน
อ่า
ฉันว่านะพวกเราไปเที่ยวกันดีกว่าไหม
อ่ะ เฮ้ยไก่ ไก่ ไก่หายไปไหนอ่ะ ไก่สาบสูญ
พลอยกับไก่ที่
อยู่ที่ผมอาจจะใครตี
คืนไก่พลอยไปอยู่
ไก่อะอยากกินไก่
ใครตีเขาอะตะเกียใช้อะไรอะ
อะ
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว
เมื่อไหร่จะมืดเนี่ย
อ้าวแหลก
อ่ะพลอยอยากได้ไก่ไหมพี่พลอยอยากได้ไก่ไหม
อยากสิ อยากจะกินน่องไก่
งั้นมาเอาได้ ในกล่องใหญ่เอ้าใครตีเขา
กล่องใหญ่
ตีคืนไง
อะ
โอ๊ยโอ้โหทำไมตีตั้งเยอะอะ
ในกล่องใหญ่ไม่เห็นไก่เลย
เหรอ ตีแค่ครั้งเดียวเองนะ
เกี้ยตึกตึกตึ
ไหนอะไก่
กเลย
แปลว่ามันแหลกอะสิ
ไม่นะ ไปไก่นี่อยู่ในกล่อง
เอิ่มคือว่าฉันเสนอไปชาตินะจะไปเที่ยวกันไหม
ไม่เอาอ่ะ
เที่ยวไหนหรอ
แหลกอีกแปลว่าต้องโดนตีซ้ำหลายๆรอบ ถ้าแหลก
ไม่นะ
โอ้ยไปเที่ยวเหรอไปเที่ยวที่ไหนอะ
ผมไม่เอา เออ
เอ๊ะ ของหายไปไหนวะ
ไปเที่ยวกันเถอะเร็วเลยไปเที่ยว อยากไปเที่ยวเอาภูมิหนีไปเที่ยวซะแล้ว
งั้นเหรอ ก็วันพรุ่งนี้แล้วกัน
โอเค